เบิ่งข้อยสิผูกให้จั่งเทื่อดีเทื่อเซา
โดย เอาแน่แม่บุญเอ้ย มาผูกให้เราแหน่ เราก็จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะ เป็นแม่คนอยู่ก็ยังคิดบ่ถูกแหน่ คิดหลบหน้าหลบหลัง ถูกแหน่บ่ถูกแหน่เราก็ดาย
เราก็ต้องเฮ็ดไปนี่แหละเราก็ได้ อ่ะเดี๋ยวข้อยสิขึ้นผูกแขนให้น้องเพิ่นก่อนถ้าเทื่อเซาไข้เซาหนาวอ่ะเด้ออืมอืมใส่มึงดูอีหล่ะหมวยเอ้ย
ก็เอาไข่ลูกบ่
เบิ่งแม่หมวยแม่สิผูกแขนให้อีหล่ะอืมเคียงฮ้อนอยู่เด้อันนี้
แม่น
เคียงหุ่มอยู่เด้
ห่ม
เบิ่งสิผูกแขนให้เพิ่นเบิ่งเอาพิงนิ่งเคาะเจ็บเคาะไข้เคาะไข้ผีปันเคาะวันผีแตงเคาะไข่เลาะเพาะแพะเคาะอ่อนเพลียเคาะเปี้ยลอยออกไปลงใต้ลงต่ำเด้อกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเนาะว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอามาพ้อกันมื้อนี้เนาะทางเฮาก็มาหาทางน้องหมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเด้ทางน้องหมวยนี่เนาะอาการของเพิ่นคือว่ามื้อนี้ทางสบุญสิได้มาแจ้งเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่ามื้ออื่นเฮาสินัดทางไอ้รถเพิ่นไปเจาะน้ำบาดาลให้น้องหมวย แต่บ่ฮู้ว่าทางน้องหมวยนี่สิสิสะดวกบ่หรือว่าเป็นไข้เป็นหนาวนี่เซาบ่เนาะแล้วก็ทางสบุญก็สิได้แจ้งให้เอ่อทาง YouTube เฮารู้นำกันเนาะเป็นมื้ออื่นนี่คือเจาะน้ำให้น้องหมวยพี่น้องเอ้ยวันเสาร์มื้อนั้นสบุญก็ได้มาบอกแล้วสบุญก็ได้โทรนัดทางเอ่อเจ้าของรถเพิ่นเนาะรถที่ว่าไปเจาะน้ำหั้นแหละหรือว่าเป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยแต่ต้องไปแต่เช้าเนาะเฮาก็ต้องถ้าว่าทางน้องหมวยบ่เป็นเอหายดีแล้วหรือว่าอิหยังเฮาก็สิให้ทางน้องหมวยกับแม่ไปพู้นคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้ทางน้องหมวยกับแม่ไปเห็นเนาะเพิ่นก็อยากเห็นคลิปนั่นแหละพี่น้องการเอเพิ่นเข้ามาซอยนี่ก็เพิ่นก็อยากให้ทางน้องหมวยแล้วก็แม่เพื่อไปได้เบิ่งได้หยังนำกันเนาะว่าสิไปเจาะบ่อนใดบ่อนใดนั่นก็ ติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะทาง เอฟ ซี เฮากับทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่ ก็ให้เจาะอยู่ใส่กะเดี๋ยวฮอดมื้อเฮาก็จั่งสิไปบอกทางสร้างเพิ่นว่าบ่อนใดก็ทาง มื้อนี้ก็มาหาทางน้องมวยเพิ่นเนาะสิมาบอกเพิ่นอีกทีหนึงว่ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยสิได้ไปเจาะน้ำให้ทางน้องมวยเนาะก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณไปทางพ่อใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะผู้ที่เพิ่นซื้อดินให้น้องมวยนั่นแหละเพิ่นก็ให้ น้ำอีกพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ไว้วางใจสะบุญให้เป็นสะพานบุญให้ก็ให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเนาะเพราะว่าเพิ่นทำธุธุรกิจการงานใดก็ขอให้เพิ่นราบรื่นเด้อสาธุไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปหาทางน้องมวยซะก่อนบัดนี้ เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะเข้ามาทางหลังบ้านเพิ่นซะก่อน อ๋อ จั่งใดเด้อันนี้ คือเม็ดอ่อนซ้อนแท้ต้มหยังเด้ควันทวนๆอยู่อันนี้ อ๋อ ต้มหม้อเป่า
น้ำแห้งหมดแล้วเด้
บ่โอ้แม่ค้าเพิ่นได้หยังเด้เตรียมไว้ขายมื้อนี้ อืมไปทางใดเบิดเม็ดอ่อนซ้อนแท้อันนี้
ฮะ
นะอยู่ทางในอ่ะสำบายดีเด้อแม่น้องมวย อ่าแม่ยังเฮ็ดหยังอะน่ะ
สบายดีโดยต้มข้าวเปียกให้น้องเพิ่นกิน
โอ้เอา
ก็น้ำแห้งหมดแล้ว
โอ้ใส่น้ำหน่อยโพดบ่
โดย
อืมเจ้าก็เติมน้ำใส่อีก
โดยยังสิแป้งใหม่อยู่
อ๋อเอาอัดเมี่ยนขี้ฝุ่นไว้สิกินข้าวเดี๋ยวนี้บ่
โดย
อ่าเข้ามาซะใส่ทางนอกเด้อีหล่ะคำแพง
เด้ นอนลุกบ่ได้
อ้าว
ปลุกแหน่แม่เอ้ย
หมวยเอ้ยหมวย เป็นจั่งใดลูก หืมหมวยเอ้ย นอนหลับบ่ลูกกินยาแล้ว ฮะ หันหน้ามาเบิ่งดูลูก อ้ายช่างเป็นแท้อันนี้คือเอาเลยเลยแท้เจ้านี่ อืม มือตาบ่ขึ้นเลยบ่ลูก กินข้าวเด้ซะ อ้าวกินยาห่านๆๆโอ้ยสร้างเป็นแท้บะนี่เนาะ <sighs> พี่น้องเอ้ย
อยากใครว่าแม่
ทางแม่สิกินข้าวบัดนี้อ่ะกินข้าวก่อนก็ได้เจ้าเนาะ
อย่าเป็นลม
อืมอ่ะกินกินกิน
โดย
อืมอืม อืมอืมติยาเพิ่นก็ได้ เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องมวยนี่คือ อาการ อันนั้นแท้อันนี้ อืมอืมอืม
เศร้าอยู่
ฮะ
ยังบ่เศร้าไอเมื่อคืน
อืมยังไอเบิดคืน
นอนบ่ได้เลยเมื่อคืนนี้
เฮ็ดจั่งใดคะบัดนี้
ไอแล้วก็แน่นหน้าเอิกเพิ่นเว้าแล้วก็เมื่อยเป็นวินนำ
เจ้าคือบ่พาลูกซ้อนรถไปหาหมอเมื่อวานนี่
เพิ่นนั่งบ่ได้
อืมเจ้าโทรหาข้อยหยังแต่เช้านี่
เพิ่นวินแล้วย้าน โดยว่าสิโทรปรึกษาเรื่องนี้แหละ
โอ้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ อ้าย อ่ะกินข้าวก่อนเจ้าจั่งค่อยว่ากันเนาะ
โดย โดย
อ่ะให้กินหลายๆแน่เจ้าจั่งใดสิเป็นลมละ อ่ะค่อยเฮ็ดค่อยไปแม่น้องหมวยเอ้ยใจเย็นๆเนาะกินข้าวกินน้ำนำเจ้าก็ได้ หยังได้หยังก็ขายมื้อนี้ค่ะ
ได้แต่สาลีกับไข่ลูก
อืม โอ้ไข่ก็สิเบิดแล้วเด้นี่
โดย
บ่ต้องไปเลาะดอกอยู่นี่แหละอ่ะเดี๋ยวสิซอยไข่นี่ก็จัก สี่ลูกอันนี้เด้
สิบพัน
สิบพัน อืม เออมะข้าวโพดมะข้าวโพดสาลี
โดย
มีในอยู่บ่นี่
มีแม่
<laughs>
พอดีกิน
อืม ในใหญ่ๆใครแน่กินมักสาลีมันจั่งแซ่บเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ฝันข่อยฝันผีบ้าไล่เบิดคืน
เอาอีกแล้ว
แล่นปบย้าน
<chuckles> อีแม่นะ
อือ
คันพี่ว่าไล่อีกแล้ว
ไล่รถย้านน่ะผีบ้ากับผีบ้าผู้ชาย
อือฮึ เราก็ยังปั่นไห้นำน้องหมวยเมื่อคืนนี่
เอออันนี้สิได้หัวเด้
ถ้าอันว่าน้องหมวยน่ะปบเราเข้าป่า เราก็ไห้ เพิ่นว่าเลาน่ะสิไปลี้เรา เราก็ร้องให้บ่าวลีน่ะไปช่วยน้องหมวย
อืม
ว่าน้องหมวยน่ะสิปบไปโดดน้ำอิหยัง เราก็ไห้แท้ไห้ว่า
อืม
เราก็แบบ
แล้วเพิ่นว่าฝันให้น่ะสิได้หัวเพิ่นว่า
ใจน้องก็ยังบ่เซาไข้อยู่
เนาะ
แนวนี้แหละแม่เรา
อืม อือๆๆๆ
ใจนำเพิ่นก็ยังบ่เซาจักเทื่ออยู่ตอนนี้นะ
มันจักหน่วยค่ะ
สี่
เอาห้าแล้วมันจั่งเท่าใดห้าก็สามสิบ
โดย
อืม อืมเท่านั้นแหละเดี๋ยวซอยเป็นสี่สิบพันค่ะ อืม
อุ้มอยู่
อืมอืมอ่ะสบายดีเด้อทางนี้เด้อ <laughs> ป่ะสะเข้าไปทางในก่อนป่ะเข้าไปทางน้องหมวยก่อน
โดย ป้านี่บ่แบ้
อืมอ่ะ
มีแบ้ติเนาะ
ฮะ
แบ้เด้อ
เอ้ยแม่ตู้เรานั่งอยู่นี่ว่าเข้าทางในพุ่นแหละ เอาโต๊ะของข่อยก็เอาเข้าไปนี่อันนี้ของข่อยพูดนะเดี๋ยวจ่ายเงิน
โดย แม่หลวงเจ้าเบิ่งให้เด้อยันแบ้ เบิ่งเบิ่งให้เด้อเข้าในก่อนคราวหนึ่ง เบิ่งอันนี้ให้เด้อ เราสิเข้าในหาลูกก่อนคราวหนึ่ง
โดยโดย เจ้าโจมเข้ามาก็ได้ เจ้าเข้ามามันกินมันอยู่ยาก โอ้ยทางลูกสาวนี่ก็ได้เนาะ บ่ดีบ่เซาจักเทื่อ อาการ
มันก็ได้ใส่แม่เอานี่มาไว้
โดยโดย
เดี๋ยวให้โพะนั่งเผาก็ได้โพะนั่งเผานะ
ปลุกประตู นอนหัวแปหัวแปะดูคิงน่ะยังร้อนบ่หรือว่าแนวใด
จั่งใดแม่
หึ
แม่จะงมเบิ่งใส่เฮานึกว่าเจ้าหะ เจ้าก็เหลืองเบิดกะโตเนาะ
คิงก็คือบ่ได้แห้ง
บ่ได้นอนเลยค่ะ
นอนตรงที่เจ็บแท้น่ะนอนหมอนสูงแท้ หึ
คือนอนกระดอกกระดอแท้
มันยังนำหัวลูกน่ะเจ็บแท้น่ะ นอนให้มันถูกเสื้อจับเจือนี่กว่าลูกเอ้ย
เพิ่นคนเข้าไปลูก
เออ
นั่นนี่แล้วแม่มีแต่นอนแบบนี้แล้วนี่
เจ้าเฮ็ดอยู่บ่คือข้อยเว้าโทรเมือทางบ้านทางหยังพู้นนะ
เฮาโทรเมือหาแม่แล้วมื้อเช้าแม่ว่าสิครอบให้แม่เว้า
บ่แม่นว่าสิครอบเดะเราต้องแบบให้เพิ่นเว้าไล่ยามไล่หมอเบิ่งหั้นนะ ทางน้องผู้นี้มันคันคือสิไข้แบบนี้หั้นนะ
ได้ยินแต่อีพ่อเว้าว่า ให้เมือบ้านซะก่อนน้องหมวยน่ะ
อ๋อเฮ็ดจั่งใดซะ
โทรหามื้อเช้านี้โดยเว้าแบบนี้แหละว่าให้เมือบ้านซะก่อนบัดนี้
เจ้าโทรมาหาข้อยน่ะมันหยังแต่เช้านี้
ก็ว่าอยากถามว่าแม่บุญนั่น อันนี้แล้วว่า น้องคือนานเซาแท้ไข้อยากปรึกษาเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดแหล้ว
อ๋อ
เราก็บ่จักแนวเฮ็ด
บ่จักความเฮ็ด
โดย
แล้วมื้อนี้น่ะเพิ่นอยากให้เมือบ้านก่อน
โดย แต่ว่าน้องก็เมือบ่ได้ดอกมื้อนี้
อ๋อ น้องอาการหนักเนาะ
โดย เมือบ่ได้ดอก
เฮ็ดจั่งใดซั้นบัดนี้ข้อยก็บ่มีรถใหญ่พาไปซ้ำน้องเพิ่นนั่งรถจักรบ่ได้
โดย
ทางสาวบุญบ้านนาเพิ่นรู้อยู่บ่
เพิ่นถามแล้วมื้อเช้านี้ตอนแรกถามแม่ปุ้งไปไสไปหาหมอ
อ๋อ
สาวหล้าพาไป เอ้า คือว่าน้องหมวยไข้แล้วบ่ไข้แล้วว่าแม่น้องหมวยว่าเพิ่นลุกบ่ได้ว่าไอเจ็บคอจนเบิดคืน เมื่อคืนนอนบ่ได้
อืม โดย
เทิงแน่นหน้าเอิกแหน่ เมื่อยแหน่ วินแหน่
อ้าวเราไอเราบ่สำบายเดะ
โดยเว้าแบบนี้แล้วแม่น้องหมวยเว้า เพิ่นก็ว่าสวยๆอิหยังนั่นแหละ เพิ่นสิลงมาบ่
อืมเดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นพาคันว่าน้องนั่งได้ยังว่าเราขี่รถจักรไปก็ได้
โดย
นี่ย้านน้องนั่งบ่ได้ย้านน้องตกรถตกหยังแหล้วเนาะโอ้ยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ว่าสิเพิ่นสิไปเจาะน้ำให้มื้ออื่นนี่
โดย
เซาไวๆเด้ออีหล่าเด้อ นอนเม็งๆสิบ่กลางคืนก็ได้
แม่น เทิงไอ
กินแล้วบ่ข้าว
กินแล้วแม่ต้มข้าวเปียกให้ แต่ว่าแม่บอกให้กินยา
อืม
เพิ่นว่าพักก่อนเราย้านฮาก
ต้องกินยาเดะน้องหมวยอย่าดื้อยาเดะต้องกิน
มื้อนี้ยังบ่ได้กินยา เมื่อคืนลุกมากินสองเทื่อก็ไอจนแจ้งเลยเมื่อคืนนี้
อืม
แต่เก่าก็บ่เป็นแรงปานนี้เดะน้องหมวย
จักมื้อแล้วนี่ว่าเป็นมา
สิเข้าอาทิตย์แล้วเดะ สิเซาก็บ่เซา สิหายก็บ่หาย
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
โดย เราก็จักแล้วว่า คันไปหาบุญหาหมอ โตก็เงินคำก็บ่มีเพียงพอ จักไผสิเฝ้าสิเบิ่ง ก็คือแบบนี้แหละแม่เอ้ย เราก็ได้
เฮ็ดจั่งใดเดะ <sighs> ได้อีหล่าเอ้ย
ปกติถ้ากินยามันก็พอสิเซานี่แหล้ว นอนเลย
แม่น
นอนคือเมื่อยคือเพลียเลย
เออ เมื่อยแหล้วน้องก็สิเมื่อยหั้นแหละ
โดย เมื่อยแหล้ว เรา เราผู้เบิ่งนี่ก็เมื่อยอีกแม่ เราก็ดาย
เราเมื่อยไคกว่าผู้เป็นใด
แม่น เราก็อยากให้ อยากให้ลูกหั้นลุกย่าง เราก็ จักสิเฮ็ดแนวใด
คือว่าเป็นนำอันนี้บ่ อยู่ใกล้กกไม้นี่บ่ นี่ล่ะมันคือเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่านี่อยู่ใกล้โพนปลวกโพนหยังนี่บ่ เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายคนอยู่
มีแต่นอนแบบนั่งลุก นั่งได้ชั่วคราวก็แม่นอยาก อยากนอนแบบว่าเป็นวินเป็นหยังหั้นน่ะแม่ หลายกว่า
อั่น สูตรขวัญเดะ เจ้าเคยเฮ็ดให้ลูกอยู่บ่
ยังบ่เคยสูบจักเทื่อ
ย้านว่ามื้อนั้นเดะ มีอยู่บ่ เอ่ย สูตรขวัญที่ว่าเราเฮ็ดติบข้าวนี่ ติบข้าวยัดข้าว มีข้าวปั้นหนึ่ง ไข่หน่วยหนึ่ง ฝ้ายผูกแขน แล้วก็เสื้อใหม่น้อง มีหวีมีแว่น ข้าวต้มขนมใส่หั้น
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
กล้วย มีบ่หมอไอ้ที่หมอเพิ่นสูตรเพิ่นหยังหั้น ทางบ้านข้อยน่ะเฮ็ดสูตรขวัญให้เด็กน้อยมันขวัญอ่อนอิหยังหั้นนะ ย้านว่ามื้อที่ว่าเห็นคนเห็นอิหยังหั้นเดะ
มีเพิ่นก็เอาราคาแพง
โอ้ย แพงใส่ด้ามสี่ห้าสิบนี่แหละ เพิ่นสิเอาไปซังกะด้อกะด้อ
คืออั่น
บ้าน
หม้องป่าผาล้อมแม่น้องหมวยก็บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยก็เคยเอาได้แม่น้องหมวยเอ้ย รถราเราก็มี สมมุติเจ้าไปนี่ก็เจ้าก็ฝากให้ผู้ผู้นี่มาเบิ่งหลานท่า เราต้องหัดไปด้วยตนเราเอง อยู่ไสป่าไผล้อมอยู่ไส
อยู่หม้องแม่น้องหมวยไปขายเครื่อง
นี่เจ้าถามเพิ่นว่าเฮ็ดสูตรขวัญนี่ ลางเทื่อเด็กน้อยมันขวัญบ่ดี คันซั้นแหละ คันเจ้า คันเจ้าบ่ บ่นั่นก็ ถ้าบ้านข้อยน่ะเพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้ ย้านว่าน้องหมวยนี่ขวัญอ่อน หรือว่าต้มไข่แล้วก็ไปเอิ้นเอาขวัญน้องที่ว่าบ่อนนั้นนี่นะ บ่อนซุมเจ้าพ้อคนกลางค่ำกลางคืนนี่ เจ้าต้องเฮ็ดไดเจ้าสิมานั่งเบิ่งลูกแบบนี้บ่ได้เดะ
แม่นแม่นแม่น
จักสิเป็นดีเป็นหยัง
ก็เป็นผิดปกติตั้งแต่บ่าวเตียงพาไปพู้น
เราต้อง ถ้าไปก็คือว่าน้องอันนั้นเพิ่นก็เซาแล้ว อัน
แม่น นั่นแหละ ปกติก็น่าสิเซาสิไคแหน่แล้ว
โดย เรา เราต้อง อั่น เฮ็ดนั่น เราให้ปู่เพิ่นเฝ้า แล้วก็เจ้าก็ต้องไปแต่เช้า แบบมีข้าว ติบข้าวหั้นนะ ติบข้าวนี่แหละมีข้าวปั้นหนึ่งอยู่หั้น ไข่หน่วยหนึ่งต้ม ฝ้ายผูกแขนจักสองสามเส้นใส่หั้น แล้วก็มีเงินใส่หั้นจักสิบพันซาวพัน ใส่ในโกนติบข้าวหั้น แล้วก็มีเสื้อใหม่น้องผืนหนึ่งใส่หั้น หวีแว่น ชาวบ้านข้อยว่าอันนี้ก็ข้อยบอกเจ้าคันบ่อยากเฮ็ดแล้วก็อย่าหากซาข้อยน่ะข้อยก็นับถืออยู่
โดยโดย โดย
ลองปรึกษากันเบิ่งนี่เด้ถามเบิ่งแม่น้องโมนี่ลางเทื่อเลาจักลางเทื่อเลาเคยเฮ็ดบัดซุเจ้านั่งลมกันหั้นแหละบัดยามบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นปรึกษากันเบิ่ง
มีแต่นอนอย่างเดียว มีแต่นอนลุกบ่ได้
นอนนะเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังเคยผูกอยู่บ่แขนให้ลูกหั้น
บ่ได้ผูกเลยว่าสิไปขอ
หากมื้อนั้นข้อยก็บอกให้ผูกอยู่ผูก
เราสิไปขอผ้าผูกแขนก่อน อีหล่าอวยหน้ามาพี้เด้อลูก
ห่มผ้าให้ลูกอย่าผูก
ตายแล้วแบบนี้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่
เด้ฝ้ายผูกแขนนี่นะเอาเอาไว้ผูกให้ลูกเด้อผูกแขนให้ลูก
มา โดย มื้อแลงแล้วสิต้มไข่ไว้แล้วสิผูกเอา
คือข้อยเว้าเจ้าต้องถามว่าเพิ่นเฮ็ดสู่ขวัญเด็กน้อยแบบใดแบบใด
<sighs>
เบิ่งข้อยสิผูกให้จั่งเทื่อดีเทื่อเซา
โดย เอาแหน่แม่บุญเอ้ย มาผูกให้เราแหน่ เราก็จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะ เป็นแม่คนอยู่ก็ยังคิดบ่ถูกแหน่ คิดหลบหน้าหลบหลัง ถูกแหน่บ่ถูกแหน่เราก็ดาย
เราก็ต้องเฮ็ดไปนี่แหละเราก็ได้อ่ะเดี๋ยวข้อยสิขึ้นผูกแขนให้น้องเพิ่นก่อนถ้าเทื่อเซาไข้เซาหนาวอ่ะเด้ออืมอืมใส่มึงดูอีหล่ะหมวยเอ้ย
แล้วเอาไข่ลูกบ่
เบิ่งแม่หมวยแม่สิผูกแขนให้อีหล่ะอืมเคียงฮ้อนอยู่เด้อันนี้
แม่น
เคียงหุ่มอยู่เด้
ห่ม
เบิ่งสิผูกแขนให้เพิ่นเบิ่งเอาพิงนิ่งเคาะเจ็บเคาะไข้เคาะไข้ผีปันเคาะวันผีแตงเคาะไข่เลาะเพาะแพะเคาะอ่อนเพลียเคาะเพียลอยออกไปลงใต้ลงต่ำเด้อขวัญอ่อนย่อนย่อเจ้าเอาลงไปพิงนิ่งลงใต้ลงต่ำผู้เมืองกำตาเขียวผีเดียวมาตาผีแตกแม่ก็ทักเหล็กตาผีแตกตุ้ยเอาลงไปเด้อไข่วัดไข่ไออย่ามาใกล้อย่ามาทัดนี่ก็ผูกให้น้องเพิ่นก่อนเทื่อเพิ่นบ่มีฝ่ายผูกแขนเฮ้ยอาจับเอาแขนลูกแน่แม่ก็ได้อ่าให้กว่านี้ให้กว่าดีดีกว่าใส่ดีกว่าเข่ากวดก้าวกวดขวัญมาเด้อหมวยเอ้ยเอาแม่บุญนี่แหละผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่เด้อผูกแขนให้แล้วให้เจ้าเศร้าไข่เศร้าหนาวน้ำฝ่ายเส้นนี่บ่ให้เจ้าขวัญอ่อนย่อนย่อที่ว่าถือคนรักคนอย่างอยู่หนทางก็ได้ให้ขวัญเจ้ามาสามมื้อนี้วันนี้ให้เจ้าดีเศร้าเศร้าไข่น้ำฝ่ายเส้นนี้เด้อหมวยเด้อแม่บุญผูกแขนหับจับแขนไว้อ่ะบ่ให้ฝนตกบ่ให้ล่วงไปหน้าฟ้าห้องบ่ให้ล่วงไปไกลให้มาอยู่เฮือนน้ำพ่อน้ำแม่น้ำป้าน้ำลุงน้ำปู่น้ำย่าน้ำอาวน้ำอาให้อยู่อายุมั่นขวัญยืนเด้อล่ะเด้อให้เจ้าเศร้าไข่เศร้าหนาวเด้อลูกเด้อเอา
แม่แต่
<sighs> ข้อยก็ได้
อ่อนเพลียแบบนอนเลยแบบไอลุก
ก็บ่จักความเฮ็ดเฮาก็ได้ มายามใดก็
แม่น
ไอก็มีแต่เจ็บ
แม่บ่ได้ผูกแขนเอาบ่ตั้งแต่บอก
เอ้ายังเว้าอยู่ให้ผูกแขนรักให้ลูกกลางคืนเวลาลูกนอนหลับหั้นนะ
อื ม
รักผูกเอา
ลักผูกเอา
เทื่อไข้ของก็มีได
ให้ดีให้เซา ให้อีหล่ะเด้อเซาได้บัดนี้ เจ้าหาน้ำอุ่นมาลูบหลังลูกแน่ น้ำอุ่นนี่น้ำเย็นนี่มันดาดคิง เราต้องเอาน้ำอุ่นมาใส่กระซ้ำเอาน้ำเย็นมาใส่จะมีผ้าหน่อยก็ซุบแล้วก็เช็ดเช็ดเจ้าบ่ต้องลูบลงให้เจ้าลูบขึ้นสิมันไข้ไอ้หูขนมันจังเซา ตามแพทย์ตามหมอเพิ่นบอก คันเฮาลูบลงแล้วขนมันเจ็บเพิ่นว่า ให้เอาน้ำลูบขึ้นสิ เด้อ เฮ้ยหมวยเอ้ย
เมื่อย เราก็ ลางเทื่อก็จนลืม เราก็เลยแบบ เมื่อยนำมันบ่เซาจักเทื่อ อุกใจ
มึงเฮ็ดจั่งใดซะเนาะ
มาไปกวดไปเช็กก็เพิ่นก็ว่าเป็นไข้ธรรมดาบ่
แม่กับผูกแขนเอามันก็ยา
แม่น
อืม
คลินิกสักยาให้
ติดนี่รักผูก
มื้อนั้นก็ไปหาหมอก็หมอบ่อยู่แหน่
ผูก
พอดีถูกเวรเพิ่นเปลี่ยนกันหั้นนะ
ข้อยก็ยังอยากเป็นไออยู่ก็ได้อันปิดปากนำเนาะต้องขอโทษขออภัยทาง
โดย
เอฟ ซี ว่า
โดย
คือปิดปากมันบ่นั่นเด้มันลมมันหนาวพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
ปิดปากนี่จักหน่อย
เจ็บคนไข้หลาย
เจ้าไปหาน้ำมาลูบลูกเด้อแม่หมวยเด้อ
โดยโดย
ต้มน้ำมาแล้วอุ่นแล้วลูบบ่ให้เอาน้ำเย็นมันหนาวเด้ถึกน้ำเย็นมันเจ็บคิงคือหยังนี่ บ่จักความเฮ็ดข้อยก็ได้ให้ดีให้เซาเด้ออีหล่าเด้อ
อยู่น้ำหมอกก็แน่นี่แล้ว
กระบะกระเบาะเด้น่ะ
โอ๊ย เจ้าอย่าลำมานะ เลาเสียแล้วย่าน่ะ
อืม
หลานแฮ่งบ่สำบายอยู่
ไม่ได้เจ้าก็
สิย่าพิสัง
จ้ะ
ย่าเพิ่นตายเป็นผีหนีเป็นผู้อื่นแล้วสิเว้าคืนมานะ
นั่นแหละคันคือปู่ย่าก็ได้ คันลูกหลานเป็นซี่ก็ให้ดีให้เซาแล้วก็ปู่ย่ามาทวงมาถามก็ได้ ลูกหลานย้ายที่ย้ายฐานขึ้นมานอนบ่อนใหม่ก็ ให้ดีให้เซาแล้ว ก็บ่จักแนวสิเว้าสิว่า
เพิ่นเสียพอแรงแล้วลำคืนมา อีย่าย่าอิสัง
อืม
หลานแฮ่งไข้
เราย้านว่าย่าถามลูกถามหลานสินะเราคิดนั่น ผีผีถามบ่คือคนถาม
ก็ครอบแหละ อันนี้เพิ่นบ่ครอบจักเทื่อ รู้อยู่
อืมเบิ่งซะลงไปหาทางพ่อปู่ก่อน
ให้เพิ่นครอบแหละอันนี้รู้อยู่ก็บ่ยอมครอบ
อืม อ้าว
ค่ะ
อ้าวสบายดีเด้อพ่อปู่ก็ได้
โดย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 
หลานไข้น่ะเฮ็ดจั่งใดมันสิเซาซั่น
เอาเออก็มื้อแรกก็สิขอเพิ่น
เจ้าก็ไปครอบใส่แม่ย่าแหน่เด้อ
เออสิขออยู่
จั่งใดบ่เซาจักเทื่อนี่
อืม
เฮ็ดแล้วเฮ็ดตามฮีตตามคองแหละช่วยกันหลายทาง
เออก็สิเฮ็ดเออก็สิเฮ็ดแนวนั้นแหละมื้อแลงก็จะสิขอผมก็มาแต่
มื้อแลงบ่
เออ เพราะว่าข้อยมาแต่แท้
เฮ็ดตอนนี้บ่ได้บ่
ฮะ
ตอนนี้บ่ได้บ่ เฮ็ดไปนำมันยังเมื่อตอนแลงหลานนี่สิเป็นอื่นแล้วคิงฮ้อนวูโวอยู่
เออได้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 
เฮ็ดไปนำแล้วปู่เอ้ยเซาบ่เซาก็
เออ
เชื่อบ่เชื่อก็บ่ให้ลบหลู่มันทางตาบ่เห็นเนาะ
อืมแม่นั่นแหละเราก็ เบิ่งอยู่เราก็ว่าของสุดก่อนก็ขอไปแต่คนตอนมันขึ้นไปนอนอยู่เรือนเด้
อือ อ๋อ อ๋อๆ
ครอบแล้วก็เซา
โอ
แนว้นั้นโอ้ย
นี่ไปครอบนะแม่ซั้น
อืม
ลางเทื่อเซาแล้วมื้อนี้น่ะนอนหัวคออ่อนอยู่
เออๆๆก็เบิ่งอยู่
เจ้าสิครอบอยู่เรือนเจ้าบ่คือสิครอบอยู่นี่
ก็อยู่เรือนพุ่นแล้วก็บ่แล้วก็สิมา
อ๋อเจ้าแต่งขันขึ้นบ่
ข้อยก็สิขอข้อยว่า
เออเจ้าเจ้าน่ะเอาเลาขึ้นอยู่เรือนนำบ่
เออก็เพิ่นเพิ่นแหละเพิ่นก็แบบ
โอ
เฮาก็ปะบ่ได้เพิ่นว่า
้ โอ้เอาครอบเบิ่งย้านว่าเลาตื่นเนาะเห็นบนซนแซวแต่เลาอยู่แต่กี้บัดบ่ได้มีไผมาหั้นนะ
กี้ก็ อืม อืมๆ
บัดนี้เจ้าก็ไปครอบเบิ่งลูกหลานน้องมวยนี่ มันได้ที่ใหม่แล้วผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้สิได้เรือนได้ซาน
อืม เออๆๆสิบอกเพิ่นเออก็สิบอกเพิ่นอยู่
เด้อให้บอกคักๆได้
แต่คืนนี้ก็ว่าโอ้เขาได้เรือนใหม่แล้วเขาได้ดินได้ดอน
ลางเทื่อลูกหลานได้ที่ได้ทางเจ้าบ่บอกบ่ครอบโลดเลาตื่นก็มีแล้วดีใจผีดีใจบัดบ่คือคนเสีย
อืม แม่นแล้วนะ
ไปครอบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
อ้าวคืนนี้ก็เราก็ ครอบแนวใดมันสิดีนี่งามเราว่า
นั่นแหละ
ปกปักรักษาลูกหลานเด้ลูกหลานก็บ่ไปโรงเรียนปู่เจ้าปู่เจ้าแพง
อืม อ้าเจ้าอย่าลืมเฮ็ดเด้อปู่เด้อ
เออเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่
อ่าซั้นเดี๋ยวเราสิอวยไปทางพี่หาน้องอีกก่อนเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดย
อ่าๆให้ทางน่ะงัวยันมากินบักซีรีแล้วเด้
อ้าว
อือๆโดย
งัวนี่
<sighs> เนาะอีหล่าเอ้ยบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบ่จักคือเฮ็ดแม่บุญก็ได้น่ะมดบ่ไต่นะ
มีแต่นอนลอยแบบนี้
จักสิความสิเฮ็ดเนาะหัวนอนปิ้นอยู่เฮ็ดจั่งใดให้ดีให้เซาเด้อหมวยเด้อเนาะทางนี้บุญก็เบิ่งจ่ายเงินค่าไข่ก่อนทางเราก็สิได้จ่ายเงินค่าอันนั้นเพิ่นเอ้าอ่าบ่ต้องไปทางใดดอกอยู่นี่เดียวก็เบิดเอง จื้ออยู่บ่ดินดอนตอนหญ้าน่ะผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้น่ะจักเม็ด
อ่า สิบห้าเมตรคูณยี่สิบห้า โดย จื่อแล้วก็
โดยนั่นแหละเจ้าต้องจื้อไว้มีผู้ใดถาม
แม่น้องหมวยก็ขอบอกขอบใจพ่อกับแม่อยู่ต่างประเทศเนาะ โดย
โดย
คันเพิ่นบ่ได้ซื้อให้ก็บ่มีหม้องพักหม้องเซา ก็ฝากขอบอกขอบใจพ่อกับแม่เนาะ ก็ให้อยู่ดีมีแรงพ่อแม่เอ้ย ก็ดีใจหลาย สิบห้าคูณยี่สิบห้านี่แหละแม่เอ้ยโดยก็
โดยโดยอะจื้อไว้ถ้าว่ามีผู้ใดถามย้านว่าเจ้าบ่จื้อ
โดย โดย <chuckles>
ว่าคันผู้ใดถามโอ๊ยดินเพิ่นซื้อให้เจ้านี่ยาวส่ำใดเจ้าก็เว้าโลดว่าสิบห้าคูณซาวห้าว่าซี้
โดย
ทางสั้นนี่สิบห้าทางยาวนี่ซาวห้า
โดย
เด้อย้านว่าเจ้าบ่จื้อเผื่อว่ามีผู้นั้นผู้นี้ถามมาเนาะ
โดย โดย
อาจั่งใดก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อแม่น้องหมวยเด้ออย่าลืมเฮ็ดคือข้อยเว้าไปเอิ้นเอาขวัญลูกซะบ่อนน่ะคันเจ้าบ่อยากให้ผู้ใหญ่เพิ่นสูนให้อันดีใดเพิ่นสู่ขวัญซะบ้านข้อยว่าเนาะจั่งใดก็สู้ๆเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อข้อยสิบ่รบกวนได้แหละจั่งใดก็ได้อะเป็นกำลังใจให้เด้อแม่น้องหมวยเด้อ
โดย โดยโดย โดย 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 ใจเด้อโดย
เซาไวๆเด้อล่ะเด้อ เบิ่งเต้าเฮากันนะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญก็ขอบบุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะมื้อนี้เฮาก็มาว่ามื้ออื่นนี่สิไปเจาะน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางแม่น้องหมวยเพิ่นก็ได้บอกเพิ่นแล้วแหละว่าเป็นมื้ออื่นวันเสาร์นี่แหละพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งเนาะหากจังใดก็สิได้เจาะแน่นอนอ่ะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วขอบคุญขอบคุณไดเบอร์สุขุสุคนสุขหมองสุขคนเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่จากน้องไปแล้วโอ้ยล้มล้มพี่น้องเอ้ยอ่ะพอกันในคลิปหน้าสำบายดี